สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องเพ้นท์ channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามา มาชมแล้วก็มาเล่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะเล่นต้อง กดไลค์ให้ถึง ยี่สิบสาม ก่อนนะ มาเร็ว ครับ
อืม
มาเดินถ่ายเอง
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้หนูไปเล่นเถอะ
ไม่เป็นไร นี่คือเกาะนะคะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แครอทตกค่ะ
นี่ห้องตรงนี้บ้าง
งั้นเราเล่นดีกว่า ไม่ต้องกดไลค์ไหม ก็
กดไลค์ให้ถึงห้าสิบเนี่ย
กดไลค์ไปนั่นแหละ กดไลค์ให้ถึง
ห้าสิบแล้วก็แชร์ให้ด้วย
ห้าสิบ แล้วก็แชร์ให้ทุกเพื่อนๆนะคะ นี่คือตัว แม่วัว เป็นเจ้าของร้านนะคะ ระวังไว้ตรงนี้ก่อน นี่คือ ผู้ช่วยของ ป้าวัวนะคะ ทำงานด้วยกัน นี่นะคะก็คือเจ้าของเรือนะคะ
มันกินจากก่อน
นี่คือกัปตัน นู่นนะคะที่
บังคับเรือ
ที่บังคับเรือของเขา นี่คือเด็กที่
น้องคนเล็ก
น้องคนเล็กกำลังเล่นน้ำอยู่เนาะ
ดูสิงโต
นี่คือเด็กนักเรียนที่ซื้อ ผลไม้ร้านป้าวัวนะคะ นี่คือเกาะนั่นเองเนาะ
ของชิ้น
มาดูนี่ค่ะค่ะมาเร็วเร็ว
เห็นในกระเป๋าของชิ้นหนึ่งสี
ตะกร้านี้ก็คือนี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูว่า ตกไปนู่นแล้วพี่พีท
ก็ว่าหรือว่ามันเป็นอะไร
นี่นะคะ ผลไม้จิ๋วเห็นไหม ภาพชัดหลังเบอร์เลยเนาะ ภาพชัดหลังเบอร์ ก็ใส่ตะกร้านี้เนาะ
โทรศัพท์
มันฝรั่งตก
<laughs> พี่พีทำตกนะคะ นี่ฟักทองนะคะ นี่ใส่ตะกร้านี้นะคะ วางตรงนี้
แล้วเขาก็
นี่ก็คือผักกะหล่ำนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่กะหล่ำหรือเปล่า วางตรงนี้เลย นี่คือกล้วยนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยเนาะ นี่ เราอ่อนโยนนะคะ นี่ มันเรียกว่าผักอะไรอะ
แม่ก็ไม่รู้
ผักกาดขาวใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ชื่อผักอันนี้ อือแครอทค่ะ แครอท ใครอยากกินแครอทก็ไปซื้อเนาะ ทำไมมันไม่เห็น
ต้องอยู่ไกลๆหน่อยเออ
นี่ใส่แล้วก็วางตรงนี้เลยเนาะ นี่คือมันฝรั่งนะคะ แต่เราทำมันแบบตกๆหน่อยเนาะ ตกๆหน่อยเนาะ นี
ตกตก่จริง
คือแบบ พี่พีทเป็นชั้นบนพี่พีทเป็นคนเรียง นี่แอปเปิ้ลองุ่น
นี่ อีกแล้ว
ส้ม อันนี้อะไรเหรอพี่พีท
ไว้
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้วางใส่ใส่ไปอ่ะ
อันนี้มะนาว มา เรามาดูโซนเรือกันเลยดีกว่า เรามาดูตรงสระน้ำนะคะ มานี่ก่อน มานี่ก่อน กล้อง กล้องมานี่ มาดูสไลเดอร์ นี่ สไลเดอร์นี้นะคะ เราก็ทำเป็นแบบต่อๆกัน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบสระน้ำนะคะ นี่คือ ร่มนะคะ ซึ่งต่อได้ด้วย วางไว้ตรงนี้เลย นี่ที่เบาะนั่งนะคะ สามารถพับได้ด้วย นี่ นะคะ ปรับระดับได้ด้วยแหละ
แกะไม่ออก
นี่จากของของเล่นอื่นนะคะ ซึ่งพี่พีทเอามาใส่ ซึ่งไม่รู้เอามาทำไม นี่ นี่เห็นอันนี้ไหมคะ
มีถุงยางห่วงยาง
ผู้ ผู้บังคับเรือ
นี่มา
นี่ห่วงยางค่ะ แขวนไว้ตรงนี้ มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือผ้าห่ม อันนี้มาจากของเล่นอื่นนะคะ ลืมบอก
สามารถพับ
ลืมบอกไปค่ะ อย่างหนึ่ง อันนี้มาจากของเล่นอื่นนะคะ
เตียงพับเป็นห้องน้ำได้
อ่ะ นี่เราจะพับอันนี้ขึ้นนะคะ นี่ทำเป็นห้องน้ำได้ด้วย เป็นไงคะ มาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้ อึ๊บ มองไม่เห็น นี่คือกระทะนะคะ นี่คือเตา มีเตาแก๊ส อ่างล้างจาน ลิ้นชัก นี่มีของอยู่ข้างในค่ะ อึ๊บ นี่นะคะ เราจะวางตรงนี้เนาะเราวางตรงขอบมุมอยู่แล้วแหละที่จริงมาดูตรงนี้ค่ะ อุ๊ย อันนี้แก้วหาสมบัตินะคะ อ้ออ้อลืมนี่ไปค่ะ นี่เหยือกนะคะมีน้ำผึ้งอยู่ด้วย
อืมพี่ยังไม่ได้ถ่าย
อะไรคะพี่พีท
ของในกระเป๋า
ของในกระเป๋าลืมของในกระเป๋านะคะเดี๋ยวถ่ายทีหลังละกัน นี่แว่นตาดำน้ำค่ะ วางไว้บนโต๊ะเลย นี่ กล้องส่องทางไกล เอาขวดโหลเก็บที่เดิมก่อนนะ นี่สามารถเลื่อนได้นะคะแต่เราก็ขอเลือกมุมเดิมละกัน นี่ก็คือแบบ
รองเท้า
รองเท้าว่ายน้ำนะคะ
เรือเรือเรือ
มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะเราลืมตรงนี้ไปนะคะ นี่คือบนไดนี่ติดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนาะ อุ้ย เดี๋ยวเราเอาใส่ก่อนนะ มาตรงนี้ค่ะ มากล้อง มาเร็วกล้อง นี่นะคะคือที่คีบ นี่เดี๋ยวดูชัดๆ ที่คีบนะคะ นี่คือหอย นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะคะเมนมาบอกหน่อยเนาะ นี่คือปลาน่าจะแบบปลาซาดีมั้ง <laughs> นี่คือปลาธรรมดานะคะว่ายน้ำแผลบแผลบแผลบ
ใต้นั้นยังมีปลาอยู่สองตัว
นี่นะคะ เอาออกก่อนเนาะ นี่ อันนี้เป็นปลาธรรมดานะคะอันนี้คือปลาตัวใหญ่ค่ะ
ปลาที่สามารถ
นี่ให้ดูชัดๆเลยเนาะ
เสียดายเบ็ด
แต่ว่าเบ็ดก็มีนะคะแต่หายไปไหนเราไม่รู้ เดี๋ยวเราเก็บเข้าก่อนนะครับ ครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จในคลิปนี้ นี่นะคะก็จะเป็นแบบ ด้านหนึ่งมีแบบเตาเกิงเตาแก๊สย่าง ย่างอาหารแบบ ของข้าวอีกด้านหนึ่งมันไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ขอเอาด้านนี้ละกัน เนาะครับ ใต้เรือตรงนี้นะคะมีเรืออยู่ค่ะ
นี่มันมีตัวนี้
อ้ามีตัวดิง
อันนี้
นี่ก็คือเรือนะคะ มีตรงนี้ด้วยไม่พายนะคะ มันยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ลงก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าแบบเอาขึ้นมันจะไม่ดูสวย นี่คือบนไดขึ้นชั้นสองนะคะ ก็คือขึ้นเตียงนั่นแหละ ตรงนี้ก็คือที่ข้ามไป ทุกคน ตรงนี้ก็ยังมีบนไดนะ นี่มีบนไดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปีนขึ้นไปก็จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยแหละ นี่คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าแดงน่าจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราดูฮะ
มีทั้งสองอันเลย
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พี่พีทพี่พีทเอาออกให้หน่อย นี่ครับ กระเป๋าสีน้ำเงิน โอ้ย สมุดค่ะ ซึ่งมันเซตนี้นี่แหละ กดต่อ นี่นะคะก็ ก็คือแผนที่นี่แหละ เนี่ย แผนที่นะ stop stop นะคะ มาดูอ่ะกระเป๋าสีแดงก็จะมีหนังสือเรียนนะคะ เอามาแล้วหนูจะ stop สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนคนแรกนะคะ บ๊ายบายนะ